สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับช่องคำโตโตชาแนลอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำขนมชั้นสีรุ้งเหนียวนุ่มอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากช่องด้วยนะคะ หากท่านไหนยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปค่ะ สำหรับส่วนผสมต่างๆของขนมชั้นสีรุ้งก็มีดังนี้นะคะ ส่วนของแป้งก็จะมีแป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แป้งเท้ายายม่อม แล้วก็มีน้ำกะทิค่ะ ส่วนของน้ำเชื่อมกะทิก็จะมีหัวกะทิ น้ำเปล่า ใบเตย แล้วก็น้ำตาลทราย เกลือป่นค่ะ เพื่อความกลมกล่อมนะคะ แล้วก็มีสีผสมอาหารค่ะ วันนี้จะใช้ห้าสีด้วยกันนะคะ พิมพ์ซิลิโคนไว้สำหรับขึ้นรูปขนมนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็นำแป้งเท้ายายม่อมค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งมันสำปะหลัง แล้วก็กะทิค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ใช้มือเราลงไปผสมแป้งค่ะ เพราะว่ามือเราจะรู้ว่าแป้งเท้ายายม่อมเขาละลายหมดหรือยังนะคะ แล้วนำแป้งไปกรองค่ะ ส่วนเศษแป้งที่เหลือนะคะ ก็ใช้มือเราขยำหรือว่าบี้ๆให้แป้งเขาแตกตัวให้หมดเลยนะคะ ตัวแป้งเขาก็จะออกมาได้เนียนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วมาทำน้ำเชื่อมกะทิกันต่อค่ะ เติมน้ำตาลทราย น้ำเปล่า แล้วก็เกลือป่นค่ะ ขึ้นตั้งไฟด้วยไฟอ่อนค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย พอเขาอุ่นขึ้นนะคะ ก็เติมน้ำกะทิลงไปค่ะ ตามด้วยใบเตยนะคะ แล้วรอให้เขาเดือดค่ะ พอเดือดก็ปิดไฟ ตักใบเตยออกด้วยนะคะ พักไว้ให้เขาอุ่นแป๊บนึงค่ะ จากนั้นก็นำน้ำเชื่อมกะทิลงไปเทผสมกับขนมเลยค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มาแบ่งให้เป็นหกส่วนค่ะ ส่วนที่เยอะที่สุดจะทำสีขาวนะคะ จากนั้นก็เตรียมรังถึงขึ้นตั้งไฟค่ะ ด้วยไฟแรงเลยนะคะ จะนึ่งพิมพ์ก่อนเพื่อจะได้วอร์มให้เขาอุ่นนะคะ ขนมจะได้ไม่ติดพิมพ์ค่ะ ส่วนฝาเราก็นำผ้าขาวบางมาคลุมแบบนี้นะคะ ป้องกันไอน้ำไม่ให้หยดโดนขนมค่ะ ถ้าไอน้ำหยดโดนขนมหน้าขนมจะไม่เนียนนะคะ เสร็จแล้วก็จะทำสีชมพูก่อนค่ะ วันนี้อาจจะทำสีเข้มนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาถ่ายสีจะได้ออกมาเห็นชัดๆค่ะ ถ้าเราทำทานเองก็ใช้หยดหรือว่าสองหยดก็ได้นะคะ เสร็จแล้วสีออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ พิมพ์ก็อุ่นแล้วนะคะ เราจะเติมขนมลงไปใส่พิมพ์เลยค่ะ สำหรับปริมาณของการใส่สีหรือว่าใส่ชั้นแต่ละชั้นนะคะ เราต้องรู้ว่าความจุของพิมพ์เท่าไหร่ แล้วก็เอาจำนวนนั้นมาหารของชั้นขนมที่เราจะทำนะคะ เสร็จแล้วก็นำขนมขึ้นไปนึ่งประมาณ ห้า นาทีค่ะ เปิดไฟแรงเลยนะคะ ห้า นาทีเสร็จแล้วก็จะเติมสีขาวต่อค่ะ คนขนมก่อนนะคะ เพราะว่าขนมเขานอนก้นนะคะ เติมให้เท่าๆกันเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานึ่งต่ออีกประมาณ ห้า นาทีนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกสีหรือว่าครบทุกชั้นนะคะ สีม่วงก็เป็นสีสุดท้ายแล้วค่ะ ปิดฝาแล้วนึ่งต่อ ห้า นาทีเหมือนเดิมนะคะ ขนมครบและก็สุกทุกชั้นแล้วก็ปิดไฟนะคะ นำขนมออกจากเตาไปพักรอยเขาเย็นสนิทค่ะ พอขนมเย็นสนิทแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะออกจากพิมพ์กันค่ะ เห็นได้ว่าแกะออกง่ายมากๆเลยนะคะ ชั้นขนมสวยๆแล้วก็น่าทานมากๆเลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ารสชาติและความยืดหยุ่นเขาเป็นยังไงค่ะ จะเห็นได้ว่าแยกชั้นดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูนุ่มมากๆด้วยค่ะ มีความยืดหยุ่นสูงมากๆด้วยนะคะ รสชาติก็อร่อยหอมกลิ่นใบเตยนะคะ แบ่งชั้นสวยมากๆด้วยค่ะ สำหรับเมนูขนมชั้นสีรุ้งนะคะ ขนมมีความนุ่มสีสันน่าทานมากๆด้วยค่ะ ก็ลองไปทำทานหรือว่าทำขายดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ